ใส่บาตรเสร็จแล้วเข้าศาลาเลยเจ้า เข้านั่งรอในศาลาเลยเจ้า ใส่บาตรเสร็จแล้วเข้านั่งรอในศาลาเลยเจ้า อืม อือฮึ ตอนนี้หลวงตากำลัง สวัสดีค่ะ ไม่ครบอะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ใส่บาตรตอนเช้าที่บ้านปางปุกนะคะ ปางปุกของเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีทั้งสามท่านที่เข้ามานะเจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ตัวนะเจ้า หลวงตาเปิ่นกำลังบิณฑบาต ที่บ้านปางพุกเจ้า อำเภอสองแคว แม่เอาปูเข้าเลยเจ้า เอาเอาเข้าหน่อยเจ้า เอาเข้าหน่อย เดี๋ยวจะมีเปิ่น คนที่ตามจะย่ำเจ้า สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ตัวด้วยเจ้า
เพื่อถ้าทุกปูย่ำเราออกนะครับ เพื่อปูย่ำเราออกแล้วครับ เพื่อปูย่ำเราออก
อือย่ำเออย่ำอ่ะอือเออย่ำแคบเป็น
ถ้าปูย่ำเราออกเลยครับ
หลวงตาทางนี้ค่ะหลวงตา ถอยออกมาลูกถอยออกมาลูก ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนลูกถอยออกมาก่อนลูกเออน่ะ
ถ้าปูย่ำเราออกเลยนะครับเด้อ ถ้าปูย่ำเอาออก
ใส่เฉพาะข้าวนะเต้าทางนั้นเอาจูบบาทเต้า ทางนั้นเอาจูบบาทเลยเต้าเฉพาะข้าวซุกนะเต้า
แต่น่าจะไปตรงโน้นแหละ
ใส่เฉพาะข้าวซุกนะเต้า เอาตีบาทเป็นเต้า
ถ้าปูย่ำเราออกเลยครับ
สลุงขันเอาเอาแตะบาทเป็นกระป๋อเต้า ใส่เฉพาะข้าวซุกเต้า เอาสลุงแตะบาทเป็นกระป๋อเต้าใส่เฉพาะข้าวซุกนะเต้า
ถ้าปูย่ำเราออกเลยครับ
เอาแตะบาทเป็นเต้า อีแม่เอาแตะบาทเป็นเต้าอีแม่ไม่ได้แตะบาทเป็นจ้ะ
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นครับยืนขึ้นจะไปนั่งยืนขึ้นครับยืนยืนยืน
ยืนค่ะนะยืนเจ้ายืนเจ้ายืนเจ้า
ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นยืนขึ้น
ใส่เฉพาะข้าวซุกนะเจ้า
ใส่ใส่เข้าแล้วนะโจนบาท
เอาเอาเอาเต็มบาทเลยเจ้า ใส่เฉพาะเขาอันนี้ก็เอาจนบาทไปก็ได้เจ้า
อันนี้อันนี้อุ้ยเอาโจนบาทเด้อ
เอาจนบาทเนี่ยเนอะ
เอาโจนทั้งถุงนั่นนะ ให้มัน
ใส่เฉพาะเขานี่จนบาท
เออ
คำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ตัวนะเจ้า
โจนทั้งถุงนั่นเลย
เออ
นี่กับมึงอ่ะ
ตามคิว เข้าไปดูหลวงตาอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปพอหลวงตาปันจินปันฟ้อนนะเจ้า อาจจะอยู่ในช่วง ปอนำไป นั่น ตา
จีวรนะครับจะเพิ่งขายความร่วม ด้วยนะครับ
ฟังก่อนเป็นจ่วยเอาอัน ตำมื้อนี้ก็ฮื้อผ้าฮื้อหยังไปอีเนี่ยเจ้า
เอาเพื่อละออนขนมก็เพื่อละออนแจกละออนไปนะใครจะเอาไปบ้านก็เอาไปมีลูกมีหลานนะ
อ่าตอนเนี้ยนะ
แต่ถ้า
น่ะ
ถ้าแบ่งตามส่วนว่าอยากจะเอาไปโรงเรียนก็ดีเนาะ
เจ้า เอาละตามใจเลยค่ะตามจิตศรัทธาเลยเจ้าตามจิตศรัทธาเลยแต่ว่า
เออเออนั่นนั่นนั่นถูกต้องแล้ว เออ ถ้าเอาไว้มันก็บูดหมด
แม่น
มาบอกตอนนี้นะขอพระเข้าวัด
เจ้า
นี่เดี๋ยวไม่ได้ละเอียดเลย